ไม่มีใครถามแต่อยากมาเล่า อี พี ที่ เจ็ด การย้ายงานของแรงงานไทยที่อิสราเอล สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะมาพูดถึงการย้ายงานของแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ โดยประสบการณ์ก็คือผมไม่เคยย้ายงานนะ แต่ผมรู้จักกับเพื่อนแล้วก็พี่ แล้วก็น้องที่ย้ายงานออกจากทั้งแคมป์งานผมแล้วก็ย้ายมาจากที่อื่นนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการย้ายงานที่อิสราเอลเนี่ย จะต้องมีขั้นตอนนะ ขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือต้องพูดคุยกับนายจ้างครับ เมื่อเวลาเรามาถึงที่ทำงานนะยกตัวอย่างเช่น เวลาสมมุติว่าเราบินมาจากไทยเนี่ย ก็คือมาวีซ่าเกษตร จะต้องทำงานเกษตรหรือว่างานสวนงานฟาร์มนะครับ จะไปทำงานอย่างอื่นไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่ามาวีซ่าเกษตรแล้วไปทำงานก่อสร้างเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมาย ก็คือผิดประเภทของวีซ่านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาวีซ่าก่อสร้าง หรือว่ามาวีซ่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ตอนนี้มันมีมากมายหลายอย่าง แต่ก่อนมันจะมีเฉพาะวีซ่าเกษตรเท่านั้นนะครับ มันมีมากมายหลายอย่าง แล้วทีนี้ก็คือว่า ก็ถ้าเกิดเราไปผิดประเภทเนี่ย ก็คือผิดกฎหมาย ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามาทำงานที่อิสราเอลแล้ว แล้วรู้สึกว่าเราต้องการที่จะย้ายงานนะครับ ย้ายวันแรกได้เลยไหม หรือว่า ต้องทำงานกี่เดือนถึงจะย้ายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับ ทีนี้ในการย้ายงานเนี่ยมันจะมีขั้นตอน อันดับแรกเลยก็คือว่าเวลาเรามาถึงเนี่ยที่ทำงานก็คือเราจะปรึกษาเพื่อนร่วมงานก่อน นะครับ หรือว่าไม่อยากปรึกษาเพื่อนร่วมงานก็คุยกับนายจ้าง โดยตรง หรือถ้าเกิดกลัวคุยกับนายจ้างไม่รู้เรื่อง ก็ลองคุยกับล่าม นะครับ ปรึกษากับล่ามที่นี่ล่ามเขาก็จะแนะนำ นะครับ ว่าที่ทำงานเป็นไงบ้างทำไมถึงต้องอยากย้ายงาน หรือว่ามีงานอื่นรองรับไหม หรือว่าต้องการไปทำงานที่ไหน นะครับ มันจะมีหลายกรณีมากเลย ในการที่จะต้องการย้ายงานที่อิสราเอลนะครับ หรือเอาง่ายๆยกตัวอย่างเช่น ก็คืออย่างผมอยู่คิบบุต ก็งานที่อิสราเอลมันจะมีทั้งคิบบุตแล้วก็โมชาบ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าคิบบุตเนี่ยเปรียบเปรียบเสมือนเป็นของรัฐบาล นะครับ โมชาบเป็นของเอกชน ก็คือของเจ้านายโดยตรง นะครับ แต่ทีเนี้ยข้อดีของคิบบุตก็คือ ได้ค่าแรงตามกรมแน่นอน นะครับ สิทธิอะไรต่างๆ ค่าไอสิทธิการรักษาพยาบาลหรือว่าสิทธิต่างๆ ไม่ว่าเงิน พี ซี เอ็ม หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีครบเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ที่พักก็จะดี สวัสดิการครบ แต่ว่า เวลาในการทำงานอาจจะน้อยนะครับ ส่วนโมชาร์ปบางที่ก็ดี บางที่ก็ได้ค่าแรงไม่ตรงตามกรม แต่ว่ามีเวลาทำงานเยอะ มี โอ ที เยอะ แล้วแต่สวนนะครับ อันนี้ก็พูดให้พวกเราฟัง แล้วก็ทีนี้การย้ายงานนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีน้องมีน้องคนนึงนะ อันนี้ไม่สมมตินะ อันนี้คือประสบการณ์เลยก็คือน้องบินมาทำงานที่อิสราเอล ที เอ ซี นะ รุ่นที่สิบ หก นะครับ ก็มาได้สามวันต้องการย้ายงานเลยเพราะว่ามีอาการปวดหลัง นะครับมาตกสวนกล้วยก็คือพูดง่ายๆคือเขามีอาการปวดหลังอยู่แล้วก็คือจะต้องมาแบกกล้วยเนี่ยก็คือไม่ไหวก็แจ้งทางล่ามไปก็ขอย้ายทีนี้น้องเขาก็มีงานรองรับก็คือมีพ่อเขา นะครับคุยกับนายจ้างอีกฝั่งนู้นได้ นะครับแลกเปลี่ยนวีซ่ากันก็คือโอเคเลยก็คือสลับ เปลี่ยนวีซ่ากันก็ทางน้องคนนี้ก็ย้ายไปแล้วก็ได้คนใหม่มาแทนก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้คือย้ายถูกแบบถูกต้องแบบถูกกฎหมายนะก็คือพูดคุยกันแลกเปลี่ยนวีซ่า ตกลงกับนายจ้างตกลงกับล่ามอะไรต่างๆก็คือโอเค นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการย้ายงานก็คือหนีหนีวีซ่าไป นะครับก็คือมาแล้วก็มีเพื่อนคนรู้จักก็หนีวีซ่าอันนี้ก็คือผิดกฎหมายนะแต่ว่าก็สามารถทำได้ครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะเพราะว่าเกิดกรณีบางทีถ้าเกิดสมมติว่าเราหนีไปแล้ว ไม่มีวีซ่า ไม่มีสวัสดิการอะไรต่างๆเวลาเราเจ็บเราป่วยเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมาหรือว่าในกรณีขั้นร้ายแรงก็คือเสียชีวิต ก็จะเกิด อะไรต่างๆตามมาหลายอย่างนะครับก็คือพูดง่ายเราผิดกฎหมายเราก็จะเรียกสิทธิหรือว่าอะไรต่างๆไม่ได้ นะครับแนะนำให้ย้ายงานถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือไม่มีงานรองรับจะย้ายงานแต่ว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะต้องปรึกษาล่ามล่ามเขาก็จะหางานลงให้เราตรงที่มันว่างแล้วก็ตรงที่มีวีซ่า นะครับอยู่ใน ควบคุมของบริษัทสิบสองบริษัทนี่แหละล่ามเขาก็จะจัดการให้แต่ว่าอาจจะย้ายภายในวันนั้นหรือต้องรอหนึ่งอาทิตย์หรืออาจจะต้องรอหนึ่งเดือนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะมีงานว่างหรือเปล่าหรือถ้าเกิดเราต้องการระบุว่าเราต้องการ ผมอยู่งานสวนแล้ว ผมอยากไปทำงานที่เป็นงานฟาร์มอยากไปอยู่ฟาร์มวัวไปอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องรอหรือว่าหาล่ามเขาก็จะหาไล่ให้อีกทีนึงนะครับอันนี้คือกรณีที่เราไม่มีงานรองรับนะก็คือไม่มีเพื่อนที่รู้จักหรือว่าติดต่อนายจ้างอีกฝั่งนึงน่ะไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือคล้ายๆว่าใช้การเสี่ยงดวงแล้วก็วัดดวงไปเอา นะครับทีนี้ทำไมถึงต้องย้ายงานย้ายงานก็หลายกรณีครับบางที่ก็ก็บางคนเขาก็เหตุผลก็คือว่าที่ตรงนี้อาจจะเงินน้อยนะครับมีความจำเป็นที่ต้องการที่จะทำงานมากเพื่อที่จะได้เงินไปในจำนวนมาก หรือบางที่อาจจะไม่ถูกกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าทำงานตรงนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดยกตัวอย่างเช่นแบกกล้วยมันก็หนัก นะครับหรือว่าต้องการที่จะไปทำงานสวน ต่างๆสวนผักหรือว่าอาจจะไปทำงานฟาร์มฟาร์มไก่หรือว่าฟาร์มวัวนี่ก็คือสามารถพูดคุยกับนายจ้างนะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะแล้วก็ณตอนนี้ปัจจุบันก็คือวีซ่ามันเยอะนะครับมีทั้งงานก่อสร้างงาน อุตสาหกรรมงานเกษตร นะครับผมแนะนำว่าแล้วอย่างหนึ่งตอนนี้ Tic ก็เริ่มจัดส่งรุ่นที่สิบเจ็ดใกล้จะหมดแล้วแล้วก็รุ่นที่สิบแปดกำลังจะมานะครับในเริ่มเริ่มรุ่นที่สิบแปดนี่ก็เริ่มวันที่ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดพฤษภา ก็แนะนำนะครับว่าตอนนี้ใครที่เกาะงานไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งย้ายงานนะครับถ้าเกิดไม่มีวีซ่าไม่มีอะไรต่างๆแล้วอย่าเพิ่งย้ายงานอย่าเพิ่งเสี่ยงนะครับเพราะว่าตอนนี้ คนมันมาเยอะ นะครับแรงงานไทยมาเยอะนายจ้างเขาก็เหมือนไม่ค่อยได้ง้อเท่าไหร่ตอนนี้นะมันไม่เหมือนในช่วงสงครามนะครับอันนี้คือผมแนะนำนะผมประเมินการ ประมาณการเองนะ นะครับก็คือว่ามันไม่เหมือนในช่วงสงครามในช่วงสงครามเนี่ยแท็กสองคนเก่าเนี่ยนายจ้างเขาต้องการกลับมาทำงานเพราะว่าช่วงนั้นสงครามคนกลับเยอะ นะครับแต่ตอนนี้คนอยากมาเยอะอย่าลืมนะครับว่าคนอยากมาทำงานที่อิสราเอลเยอะมากๆทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับก็ถ้าเกิดใครได้งานที่โอเคแล้วก็ตรงตามแล้วก็พยายามเกาะงานไว้นะอันนี้คือแนะนำนะครับอันนี้คือเป็นคำแนะนำแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์นะครับ ก็บางคนก็มาอยู่ได้หนึ่งเดือนอาทิตย์หนึ่งสองเดือนไอ้สองเดือนบางคนก็หนึ่งปีก็สามารถย้ายได้เลยแต่ถ้าครบหนึ่งปีอ่ะถ้าอย่างคิบบูธอ่ะมันจะได้เงินเขาเรียกว่าเงินฝากหักฝากของเราคืนด้วยแต่ถ้าไม่ครบบางที่ก็ไม่ได้บางที่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมที่เท่าที่ผมรู้จักก็ประสบการณ์ก็บางอยู่ที่เนี่ยย้ายไปที่อื่นก็ได้นะประมาณ ห้าพัน เช็คหรือว่าอาจจะ สามพัน เช็คก็แล้วแต่ นะครับเงินที่เขาหักหักฝากรายเดือนของแต่ละเราอ่ะของเรานะครับของการทำงานของเรา อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ทำงานผมผมอ่ะเขาไม่รับย้ายมาแล้วนะ ช่วงในช่วงสงครามเนี่ยคนที่อื่นขอย้ายมาเนี่ยขอล่ามขอล่ามมานะล่ามก็เอามาลงบางคนก็อยู่ได้อาทิตย์บางคนก็อยู่ได้สองอาทิตย์ นะครับแต่ว่าตอนนี้คือนายจ้างผมก็คือรับจากไทยมาเลยก็จะมาถึงอาทิตย์หน้าวันที่สิบสามก็ประมาณสิบคนครับ Tic รุ่นที่สิบเจ็ดนะ ก็อันนี้เป็นแนวทางกันนะครับแต่ว่าแนะนำตอนนี้ว่าใครที่มีงานทำที่อิสราเอลแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วก็มันก็ ไม่ หนักหนาเดี๋ยวบ่ากแรงก็ ก่องานไว้ก่อนครับเพราะตอนนี้คนบินมาทำงานที่อิสราเอลเยอะมากก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ